สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู้กับทวน โอ้มื้อนี้ลมดีพี่น้อง ลมดีพาไปเบิ่งว่าว ว่าวลูกบ้านดอน ไปเบิ่งว่าวลูกบ้านดอนกันพี่น้องเป็นแบบใด ติดไฟอย่างดีเด้อพี่น้องเบิ่ง โอ้อยู่เทิงฟ้าพุ่น เบิ่งอาการว่าวมันคือเป็นจั่งซั้น เบิ่งเด้อพี่น้องอาการว่าว ปุ่นอาการว่าว มันเอียงพี่น้องครับ เอียงอยู่นี่ นี่บัดลมลมลมค่อยลมค่อยก็ขึ้นไป ตั้งเขาก็ตั้งพอดีเด้ เออตั้งพอดี ตั้งบัดตอนลมลมค่อยเนาะ แต่ว่าบัดถืกลมแฮงบัดไปจั่งซี้แล้วบัด ไปแล้วไปแล้วเอียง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 ไป อันนี้คือว่าวจุฬาครับเอามันดิกหัวบัด หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน หมุน มีอาการหมุน มีการหมุนเล็กน้อยขึ้นไปไหม ลีลาว่าวลูกบ้านดอนติดไฟอย่างดี ขึ้นไปไหม ลงสิลงอีกบ่ เจอลมแฮงมักสิไปด้านขวา ลงสิลงมาอยู่ว่าไปแล้วเซไปแล้วเซไปแล้ว เซไปแล้ว เซไปแล้ว เซไปแล้วอือ อือ ว่าวจุฬานี่แก้ยาก แก้ยาก ขึ้นไปแล้ว เข้าท่าเฮ็ดดีจางบักสังจ้าว